กรี๊ดใครเห็นก็ต้องฟิน อาเล็ก ธีรเดช และโบว์ เมลดาคู่รักสุดหวานหยดย้อยกลับมาสร้างปรากฏการณ์ความคลั่งรัก ให้แฟนคลับได้ชื่นชมกันอีกแล้ว แต่คราวนี้มาพร้อมกับอะไรที่พิเศษกว่าเดิม มาดูกันเลยค่ะ ล่าสุด วันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 หนุ่มอาเล็กได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักกับสาวโบในวันสบายๆของทั้งคู่แม้จะเป็นโมเมนต์ธรรมดาธรรมดาแต่กลับอบอวลไปด้วยความรักและความอบอุ่นที่สำคัญคือเพลงประกอบที่เลือกมานั้น สุดยอด เพลง แสนวิเศษ Our World ของโบกี้ไลออนที่เนื้อหาเพลงสื่อถึงความสุขของการมีคนรักอยู่เคียงข้างเปรียบเสมือนของขวัญล้ำค่าที่สุดในชีวิต อาเล็กเองก็ไม่พลาดที่จะใส่แคปชั่นหวานๆว่า นานๆหวานที ทำเอาแฟนคลับถึงกับต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ และที่น่ารักไปกว่านั้นคือโบก็เข้ามาตอบกลับด้วยคำว่า รักนะ สั้นๆ แต่ได้ใจไปเต็มๆ แต่เดี๋ยวก่อน นี่แหละคือจุดที่น่าสนใจ เพราะคอมเมนต์ของแฟนคลับนี่แหละที่ทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งน่าติดตาม หลายคนต่างพากันเชียร์ให้มีข่าวดีของคู่นี้เร็วๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของคู่รักที่น่ารักขนาดนี้ใช่ไหมคะ และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามการแสดงออกถึงความรักในที่สาธารณะนั้นมีหลายรูปแบบ และแต่ละคนก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันไปบางคนอาจจะชอบหวานกันบ่อยๆ ในขณะที่บางคนอาจจะนานๆทีแต่ถึงอย่างไรความรักก็ยังคงเป็นสิ่งสวยงามเสมอ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการแสดงความรักแบบไหนที่น่ารักและเหมาะสมที่สุด มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันได้เลยค่ะ หรือคุณคิดว่ามีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้อีกไหม อย่ารอช้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะคะ